ครูพี่ตุ้มหนูอะขายก๋วยเตี๋ยวแต่หนูขายบดีอันโควิดมาเนี่ย หนูเคยขายได้วันหนึ่งเป็นแบบหลักหลายพันแต่พอโควิดมาหนูแทบจะขายบ่ได้เลยวันๆหนูนับถ้วยก๋วยเตี๋ยวได้เลยว่าหนูอะขายได้วันกี่ถ้วย ครูพี่ตุ้มก็เลยบอกเปิ้ลไปว่าหนูหนูเจื้อก่อกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลมีอยู่จริงถ้าเฮารู้สึกขอบคุณแม้ยอดขายมันจะบ่ได้เยอะเนี่ยเฮาขอบคุณยอดขายแบบว่าจะเป็นยอดขายกับก๋วยเตี๋ยวกี่ถ้วยอะที่เฮาขายไปขอบคุณลูกค้าแม้จะเตียวเข้าร้านมาวันหนึ่งมีลูกค้า สามสี่ คนก็คือขอบคุณและซาบซึ้งใจ กับลูกค้าที่มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวของเฮาเพียงบักกี่ถ้วยน่ะหนูทำมาหากินหนูขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหนูเกยก็ลูกหนูเกยขอบคุณกับหม้อก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณอันเต่าตั้งก๋วยเตี๋ยวเตาแก๊สหนูอ่ะกอบขอบคุณก็เกยขอบคุณเตาแก๊สพลังงานแก๊สเกยขอบคุณหม้อไหตะไลปากอะไรอย่างก็ตามถ้วยก๋วยเตี๋ยวโต๊ะถ้วยชามช้อนอะไรอย่างก็ตามที่มันเป็น ส่วนประกอบของสัมมาอาชีพในอาชีพแม่ค้าไก่ขายก๋วยเตี๋ยวของหนูเนี่ยถ้าหนูบ่เกยขอบคุณนะลูกคลื่นพลังงานเนี่ยมันจะทำให้เราขายบดีมันจะทำให้เราแบบดึงดูดคนดีๆเข้ามาดึงดูดคนมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเราอ่ะก็ได้ถ้าหนูเชื่อครูให้หนูลองไปขอบคุณนะลูกเนอะครูพี่ตุ้มสอนเปิ้ลแต่ยะ เออเปิ้ลมาตั้งในเพจครูพี่ตุ้มนะปรากฏว่าเปิ้ลไปขอบคุณก๋วยเตี๋ยวเปิ้ลจริงๆขอบคุณเส้นก๋วยเตี๋ยวขอบคุณหมูขอบคุณน้ำก๋วยเตี๋ยวขอบคุณหม้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยชามถ้วยชามกระมังถังเปอย่างที่เปิ้ลจ่ายอะอุปกรณ์ต่างๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวเปิ้ลบอกว่าครูบาเจื้อก็เหมือนเจื้อเนอะ มันหมดแต่แต่มันหมดตั้งแต่ตอนประมาณสักเที่ยงปกติมันจะหมดปะสามโมงปะเจนจะหมดหรือไม่บางวันก็แค่แทบจะไม่ได้ขายเลยพักก็เสียหมูก็เสียแต่มันแน่เชื่อเลยหนูเอาวิธีนี้ไปใจมันขายดีแต่แต่ครูจากโควิดมาเนี่ยหนูรู้สึกเลยว่าตั้งแต่หนูทำอ่ะแค่ขอบคุณนะขอบคุณลูกค้าขอบคุณอุปกรณ์ถ้วยชามอะไรอย่างต่างๆนานาที่ประกอบกันเป็นสัมมาอาชีพทางด้านที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพื่อไปขอบคุณเชียงๆปรากฏว่าหนูขายดีแต่แต่เลยเปิ้ลปิ๊กมาบอกครูพี่ตุ้มว่าขอบคุณเนอร์ที่ครูพี่ตุ้มสอนให้ขอบคุณอีพี่จะบอกว่าขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะลูกไม่ใช่ขอบคุณเพราะหนูอยากจะขายดีนะแต่ให้เอาใจความขอบคุณกับบอกว่าหนูจะขายอะไรอย่างอ่ะหนูเพิ่งรู้สึกว่าคนมาลุมเต็มร้านอ่ะหนูขายแบบโอ้ขายดีขนาดเห็นภาพเลยก่อนนอนเนี่ยกำลังจะนอนเห็นภาพเลยคนมาลุมเต็มร้านบอกว่าหนูจะขายอย่างขายเสื้อผ้าขายก๋วยเตี๋ยวอย่างก็จ้างเตอะบอกว่าจะขายออนไลน์หรือขายหน้าร้านเพื่อหนูเห็นภาพคนลุมคนเยอะแยะมากมายกำลังมาอุดหนุนหนูเพื่อหนูขอบคุณและซาบซึ้งใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูได้ใจเปิ้ลในประการประกอบสัมมาอาชีพของหนูเองหนูจะรู้ว่านี่คือคลื่นพลังงานแห่งการสำนึกรู้คุณ มันจะทำให้เราอะขายดี